ทุกคนสวัสดีคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนักเรียนทุกคนกันด้วย วันนี้ ผมจะมาทำผัดกะเพรานะครับ โดยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ คือการจุดไฟ ไฟแช็กเราจะมีไฟแช็ก จุดไฟเอามันไม่ทางนะ เปิดแก๊สนะครับ เปิดแก๊สแล้วก็จุดไฟ เฮ้ยเอ๊ะนี่ครับ จุดไฟได้แล้วนะครับ แล้วเราจะเทน้ำมันใส่กระทะของเราครับดูกระทะครับ เทน้ำมันนะโอ้ไฟแรง เทน้ำมันใส่ โอเคครับมีน้ำมันนะครับที่เราจะใช้ผัด โอ้ไฟแรงผัด จะใส่น้ำปลานะครับ หนึ่งครับ อะไรเงี้ย ใส่ใบกะเพรา เป็นกะเพราหมูกรอบ โอ้ เรื่อย โอเคครับผม นี่นะครับ กะเพราหมูกรอบของเราเสร็จแล้ว โอเคครับผมต่อไปจะเป็นการเสิร์ฟนะครับให้คุณน้าของเราชิมนะครับผม
ชิมดูก่อนอร่อยไหมเนี่ยฮะ
นี่ครับ หน้าตาผัดกะเพราหมูกรอบ ไงครับ
อืมอร่อย
อันนี้อร่อยเอา
เยี่ยม
เยี่ยมโอเคครับนิ้วโป้งเลยครับอร่อยนะครับผมก็จบการรีวิวครับผม เหมือนกันเลย
โอเคครับผมเราก็จะมาอธิบายนะครับขั้นตอนในการย่อยอาหารนะครับของกะเพราหมูกรอบนะครับที่เราได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมโดยสารอาหารนะครับก็จะได้พวกคาร์โบไฮเดรตนะครับจากข้าวโปรตีนจากหมูไขมันจากหมูแล้วก็น้ำมันที่ใช้ในการผัดนะครับผมซึ่งการย่อยเนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำให้อาหารเนี่ยโมเลกุลใหญ่เนี่ยกลายเป็นโมเลกุลเล็กนะครับเพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมและไปใช้ได้นะครับโดย จะมีการย่อยนะครับ2แบบด้วยกันก็คือการย่อยเชิง กลกับการย่อยเชิงเคมีนะครับผม เริ่มจากเรานำอาหารเข้าปากนะครับโดยที่ปากเนี่ยจะเกิดการย่อย2แบบก็คือเชิงกลกับเชิงเคมีนะครับผมเชิงกลเนี่ยจะเกิดจากการที่ฟันของเราเนี่ยบดเคี้ยวอาหารนะครับผมให้มีขนาดเล็กลงนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการย่อยเชิงเคมีก็จะเกิดจากน้ำลายเนี่ยที่มีเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยทำหน้าที่ย่อยแป้งนะครับจากข้าวเนี่ยให้เป็นน้ำตาลมอลโทสนะครับผมก็จะมีลิ้นเนี่ยที่ช่วยคลุกเคล้าอาหารนะครับเพื่อให้สามารถ โดนสัมผัสกับน้ำลายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ปั้นอาหารให้เป็นก้อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกลำเลียงนะครับ ผ่านหลอดอาหารนะครับผมเคลื่อนที่จากปากไปยังปอดนะครับผมโดยในกระบวนการนี้ก็จะไม่เกิดการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมาถึงที่กระเพาะอาหารเนี่ยก็จะมีการบีบตัวนะครับของกระเพาะอาหารเนี่ยคลุกเคล้าอาหารนะครับซึ่งเป็นการย่อยเชิงกลนะครับต่อมาก็จะมีต่อมนะครับจากกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะหลั่งกรดไฮโดรคลอริกออกมานะครับทำให้สภาพ ภายในกระเพาะอาหารเป็นกรดนะครับแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำให้โปรตีนเสียสภาพนะครับผมโดยจะมีเอนไซม์เปปซินนะครับซึ่งจะมาย่อยโปรตีนจากหมูนะครับให้กลายเป็นเปปไทด์นะครับผม ซึ่งอาหารเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากของเหลวกึ่งเหลวนะครับ ก็จะเรียกว่าคามนะครับซึ่งภายใน ตรงส่วนของกระเพาะอาหารเนี่ย จะหยุดการย่อยแป้งไว้นะครับผมจะไม่มีการย่อยแป้งเนื่องจากเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยทำงาน ไม่ค่อยดีนะครับในช่วงที่เป็นกรดนะครับผมต่อมานะครับก็จะผ่านไปยังลำไส้เล็กนะครับผม ซึ่งตรงส่วนของลำไส้เล็กเนี่ยก็จะมีน้ำดีจากตับนะครับมาช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเป็นหยดเล็กๆนะครับผมต่อมานะครับก็จะมีเอนไซม์นะครับจากตับอ่อนนะครับมาย่อยคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนกับไขมันนะครับต่อไปนะครับผมซึ่งลำไส้ส่วน เจจูนัมกับไฮเลียมเนี่ยก็จะมีเอนไซม์นะครับจากผนังลำไส้นะครับมาย่อยอาหารนะครับจนได้เป็นหน่วยย่อยสุดท้ายนะครับก็คือแป้งเนี่ยก็จะกลายเป็นกลูโคสนะครับโปรตีนก็จะได้เป็นกรดอะมิโนส่วนไขมันก็จะได้เป็นกรดไขมันแล้วก็กลีเซอรอลนะครับผมซึ่งผนังตรงลำไส้เล็กเนี่ยก็จะมีวิลไลแล้วก็ไมโครวิลไลนะครับที่จะช่วยเพิ่มผิวสัมผัสในการดูดซึมนะครับซึ่งสารอาหารที่ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับสารอาหารจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ ท่อน้ำเหลืองนะครับผม ต่อมานะครับอาหารก็จะถูกลำเลียงนะครับไปยัง ลำไส้ใหญ่ นะครับผม โดยตรงลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีการย่อยอาหารที่สำคัญมากนะก็จะเป็นพวกการดูดซึมพวกวิตามินแร่ธาตุมากกว่านะครับพวก เครื่องเทศพวกผักอะไรพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ พวกกากอาหารเนี่ยก็จะรวมตัวกันเป็นอุจจาระนะครับผมซึ่ง ก็จะลำเลียงไปยังส่วนสุดท้ายนะครับก็คือไส้ตรงนะครับก็จะเป็นที่ที่เก็บอุจจาระนะครับแล้วก็ขับถ่ายอุจจาระออกจากร่างกายนั่นเองนะครับผม